สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเอาเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นเรื่องที่คุณกำลังพบกำลังเจอในชีวิตประจำวันอยู่ เรื่องที่ผมจะนำมาพูดถึงก็คือ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ผมเชื่อว่าคำกล่าวนี้เป็นความจริงนะครับ เพราะดวงตาของคนเราสามารถบอกอะไรได้มากมายทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับตัวของเราเอง ทั้งความรู้สึก สุขภาพ และบ่งบอกถึงบุคลิกภาพของเจ้าของดวงตานั้นด้วย ใช่ไหมครับ ดวงตาสามารถจะบ่งบอกถึงความรู้สึกได้ คุณเคยสังเกตไหมครับ ดวงตาแบบไหนที่บ่งบอกถึงความสุข เมื่อคุณมีความสุข ดวงตาก็จะเป็นประกายสดใสทีเดียวนะครับ มีรอยยิ้มที่มุมตา บางคนที่เราเรียกว่า ตายิ้มนะครับ หรือยิ้มด้วยดวงตานั่นเองนะครับสำหรับความรู้สึกเศร้านั้น เมื่อเรารู้สึกว่าเรามีความเศร้า ดวงตาก็จะดูหมองเศร้าทีเดียวนะครับ บางคนก็มีน้ำตาคลอเบ้าด้วยนะครับ ความรู้สึกโกรธครับ คุณเคยเจอหรือไม่ บางคนเนี่ยเวลาโกรธนะครับ ดวงตาจะแข็งกร้าวทีเดียวนะครับ มีประกายที่ดุดัน และบางคนเนี่ยนอกจากแสดงออกทางดวงตาแล้ว ยังแสดงออกทางสีหน้าด้วยนะครับ นอกจากนั้นความรู้สึกกลัว เมื่อกลัวนะครับ ดวงตาก็จะเปิดกว้างนะครับ และบางคนเนี่ยกลัวมากจนตัวสั่นทีเดียวนะครับ ความรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเรารู้สึกประหลาดใจนะครับ ดวงตาก็จะเปิดกว้าง และคิ้วก็จะยกขึ้นด้วยนะครับ ถ้าคุณเคยสังเกตดีๆสำหรับดวงตานั้นนอกจากบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วนะครับ ยังบ่งบอกได้ถึงสุขภาพด้วยนะครับ ว่าเราสุขภาพกายสุขภาพใจดีหรือไม่ร่างกายแข็งแรงหรือเปล่านะครับ ถ้าหากแม้นว่าเรามีโรคภัยอยู่นะครับ ดวงตาสามารถบ่งบอกถึงโรคบางชนิดได้นะครับ เช่น ถ้าตาเหลืองอาจจะเป็นสัญญาณของโรคตับได้ ตาแดงอาจจะเกิดจากการอักเสบของดวงตาได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าคุณเหนื่อยล้า เมื่อพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ดวงตาก็จะดูเศร้าดูหมองคล้ำนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะครับ ก็อาจจะมีตาพร่ามัวมองไม่ชัดเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ดวงตาเนี่ยยังบ่งบอกบุคลิกภาพต่างๆได้ด้วยนะครับ เช่นบ่งบอกถึงความมั่นใจ คนที่มีความมั่นใจนะครับ จะสบตาคู่สนทนาอย่างตรงไปตรงมานะครับ ถ้าคนคนนั้นเป็นคนขี้อาย คนขี้อายเนี่ยคุณก็จะสังเกตเห็นว่ามักจะไม่กล้าสบตาคู่สนทนานะครับ สำหรับ คนที่เป็นคนจริงใจนะครับ จะมีแววตาที่ใสซื่อตรงไปตรงมาครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้สังเกตคู่สนทนาของคุณนะครับและเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพมันก็จะช่วยเหลือคุณได้มากทีเดียวนะครับ นอกจากที่ผมพูดมาแล้วเนี่ย ดวงตายังสามารถบอกอะไรได้อีกมากมายนะครับเช่น ความสนใจ เมื่อคุณสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับหรือจิตใจไปจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดวงตาก็จะจดจ้องในสิ่งนั้นอยู่ใช่ไหมครับ ความรักครับ เมื่อรักใครสักคนหนึ่ง ดวงตาก็จะเป็นประกายหวานซึ้งทีเดียวนะครับที่เราบอกว่าบางคนนั่งตาหวานนะครับ ถ้าหากแม้นว่าเรามีความลับเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีความลับ ดวงตาก็จะดูหลบซ่อนไม่กล้าสบสายตานะครับ การสังเกตแววตา การสังเกตแววตาของคนอื่นเนี่ยสามารถช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกความคิดของเขาคนนั้นได้มากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการตีความด้วยเพราะบางครั้งแววตาอาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกที่แท้จริงก็ได้นะครับเพราะบางคนเนี่ย เก็บความรู้สึกได้ดีครับ การดูแลดวงตาเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนเรานะครับเนื่องจากว่าดวงตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก เราจึงควรดูแลดวงตาให้มีสุขภาพดีอยู่เสมอนะครับ การดูแลดวงตานั้นไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยนะครับเช่น คุณพักผ่อนให้เพียงพอครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วต้องตรวจสุขภาพของดวงตาเป็นประจำด้วยนะครับ ดวงตาสามารถบอกอะไรได้มากมายทีเดียวนะครับเกี่ยวกับตัวของ เราเองหรือ คนที่อยู่ใกล้ชิดเรานะครับ การสังเกตแววตาจึงเป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสารรวมทั้งการเข้าสังคมด้วยนะครับ เมื่อฟังคลิปนี้แล้วคุณคิดเห็นเป็นอย่างไร อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกัน ถ้าเห็นด้วยอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าและผมจะนำเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ